KateBeckinsale ได้โพสต์วิดีโอบน ไอ จี ของตัวเอง พร้อมเล่าถึงประสบการณ์อันเลวร้ายที่ผู้หญิงต้องพบเจอในฐานะนักแสดงครับ กรณีแรกก็คือ เธอต้องร่วมงานกับนักแสดงชายคนหนึ่งซึ่งเมาอยู่ตลอดเวลาเลยครับ นั่นทำให้เขาเนี่ยใช้เวลาในการจำบทพูดของตัวเองนานถึง หก ชั่วโมงต่อวัน กรณีต่อมาเป็นเรื่องของนักแสดงชายที่ชื่นชอบการทำร้ายร่างกายผู้หญิง และเลือกจะทำมันผ่านการแสดงฉากแอคชั่นครับ เธอถึงขนาดต้องไปตรวจร่างกายแบบ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อจะนำผลมายืนยันในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนี้เธอยังเคยโดนล่วงละเมิดทางเพศเมื่อตอนอายุ สิบแปด ปี แถมผู้หญิงทุกคนในกองถ่ายเนี่ยไม่มีใครที่จะกล้าพูดถึงเรื่องนี้เลย เพราะว่าทุกคนเนี่ยกลัวจะซวยกันหมดครับ และสำหรับกรณีที่ฟังดูร้ายแรงที่สุด คือ KateBeckinsale เนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์คนหนึ่งบังคับให้เธอถ่ายแบบ ทั้งๆที่เธอเนี่ยเพิ่งจะแท้งลูกมาครับ